ตรงคราวที่แล้ว
อ่า อันนี้มันเป็นโรตีอะไรเนี่ย โรตี charcoal ใช่ไหม
โรตีตบแป้ง charcoal
อ๋อโรตีตบแป้ง charcoal โอเค
ตบตบเนี่ยมันตบตบ ตบ
ขอลองชิมหน่อย หน้าตาคือ หน้าตาคืออย่างนี้นะฮะ เหมือนสาหร่ายเลยนะฮะ ดูจากหน้าตา คือปกติเนี่ย โรตีมันต้องหน้าตาอย่างนี้ถูกป่ะ แต่นี่คือโรตีแบบ charcoal อ่ะ เออ
ไปตบอีกที
ตบอีกทีหนึ่งใช่ไหมแบบนวดนวดตบตบอีกทีหนึ่งอ่ะลองดูว่ามันจะอร่อยไหมคลุกกับนม
หลายที
อ่ะอ่ะใส่น้ำตาลพี่นิดนึง เผื่อหวานไม่พอ อืม
นี่ที่เดียวนะ
เพิ่มเลยครับ
หนึ่งที่ โรตี
อร่อย
เพิ่มโรตีกรอบยังไม่ได้เลยตายแล้ว โรตีกรอบยังไม่ได้
ตามตามให้สองที่โรตีกรอบ
นี่เรารีวิวหลายเมนูพ่อยังไม่ได้กินสักอันเลย พ่อชิมชิมชิมหมดทุกคนเลย
ไม่เป็นไรนะ
อันนี้อันนี้มันจะแป้งมันจะเป็นแป้ง
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านโรตีบังบ่าวนะฮะก็เป็นร้านที่ดังมากของนครศรีธรรมราชเช่นกันนะครับเดี๋ยวมารอดูบรรยากาศเดี๋ยวว่าข้างในร้านเขาเป็นยังไงบ้างนะครับน่านั่งมาก ขายดีขายดี โอ้น่ากินมากเลย
อันนี้ก็หอมมาก
อ่ามาอีกอันหนึ่ง
เอามาแล้วจ้า อ่าเนี่ยนี่อะไรอันนี้ไข่
อุ้ยมีไข่ด้วยเหรอเป็นโรตีมีไข่
พ่อไม่เอาไข่พ่อเอา
ของปิ๊ก
กรอบ
อ้าว
ร้านใส่บวกไข่ด้วยนะแต่ทำไมไม่ใส่ไข่ให้
เออเขาไม่มีไข่ให้เราเลย
แต่ว่ามันนอกเมนูเขาไม่รับ
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่รู้ต้องจิ้มอะไรเพิ่มหรือเปล่า อือหือ จิ้มหน่อยแล้วกัน
ร้อน
อ๋อลองดู อร่อยครับ เอาว่าไม่ถึง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพ่อจะรอให้มันจะได้กรอบ
อ๋อของพ่อเขาสั่งโรตีแยกไปพ่อสั่งเป็นอะไรนะฮะ
โรตีกรอบ โรตีนมกรอบ
อ๋อ
พี่
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้โรตีไข่ใช่ไหมเอามามามา
มูยินวัน
อ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณครับ
เห็นมีแต่กล้วยเอาไปผมกันแล้วกันนะ
เออเอาเอาของพี่ไปด้วยเอาของพี่ไปด้วยเออ
อร่อยจริงนะ
แล้วแต่แต่แป้งมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก แป้งอร่อย
อืม
เนี่ยของชิมของปิ๊กนี่
เฮ้ยอันนี้อร่อยเดี๋ยวให้ดูฮะ
ไข่
เป็นโรตีที่ที่มันไข่อร่อยมาก
ดั้งเดิมคือโรตีไข่
อืม คือใส่แป้งแล้วก็ไข่เลยนะเออกินกับนม อืมอร่อยอร่อยอร่อย คือเมื่อกี้อร่อยกว่าของของเราอีกของเราไปโรตีกล้วยไข่นม จริงๆใส่ไข่ด้วยแต่ว่าเขาลืมใส่มา จริงๆอ่ะถ้าเป็นกล้วยนมและไข่เนี่ยคงจะยิ่งอร่อย
มันจะทั้งหวานทั้งมัน
เออ ขอลองชิมอีกทีนึง
คนเอาเองอันนี้ ไม่หวาน
แล้วก็สั่งชานมไข่มุกนะฮะ อันนี้นะฮะ โรตีข้าวโพด บวกอะไรนะ ข้าวโพดข้าวโพดบวกมะพร้าว
ถ้าขายไง
อ่าอ่าอ่าไม่วางก่อน
เอายังไงดีเอ๊ะเป็นร้อย
นี่ก่อนนี่ก่อนไม่เป็นไร
อ่าแป๊บนึงนะฮะ
จ่าย
ขอนั่งกิน
กี่ขวดคะ
ฮะ ฮะขวดเดียวไหม
ขวดเดียวแล้วค่ะ มากแล้ว
มาทำไมอ่ะ
มะพร้าวบวกข้าวโพด
วันละสิบห้า
แปลกดีฮะ
อันนั้นก็ยี่สิบห้า
มาลองกันก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเราแบบ เราชอบของเราอื่นๆมากกว่า <laughs> มะพร้าวข้าวโพดเลยฮะ แปลกดีครับผม เมนูแปลกดี แต่ว่ากินแล้วก็รู้สึกว่าก็ ชอบชอบอื่นๆ ชอบอย่างอื่นมากกว่า <laughs> อันนี้คือเผื่อคนลองของแปลกโอเค อันนี้คือโรตีกรอบนะฮะ เป็นเมนูสุดท้ายที่จะรีวิวกันในวันนี้ คือไม่มีน้ำตาลไม่มีนมไม่มีกล้วยนะฮะ เป็นโรตีเปล่าๆเลยกรอบๆนะฮะกินให้ดูครับผมมาลองดูว่าอร่อยไหม
ได้ยินเสียงกรอบกรอบไหม
เสียงกรอบกรุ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 บ แป้งเขาคือจุดเด่นของร้านนี้เลยนะฮะ คือกินแล้วนุ่มอร่อยมากอาถามแม่เลย อร่อยไหม
อ๋ออร่อยมากเลย
อันนี้คือเมนูที่พ่อผมสั่งไปนะครับ รอตั้งนานไม่ได้ ได้แล้ว
หลังจากที่คนอื่นทานไปหมดแล้ว
เป็นเป็นยังไงฮะรสชาติพ่อยกนิ้ว
อร่อยมากครับอร่อยมาก
คือแป้งที่นี่เขาจะนุ่ม แป้งเขาจะอร่อย
อ่า โอเค แต่ถ้าเทียบกับ charcoal อ่ะ charcoal มันจะมีกลิ่นแบบโดดเด่นกว่านิดนึงนะฮะ แต่อันนี้ถ้าใครชอบแบบ original อ่ะไม่ต้องแบบอะไรมากมาย ก็สั่งอันนี้เลยเป็นโรตีกรอบเปล่าๆ แต่รสชาติชาเขียวก็มีแต่เราไม่ได้สั่งนะฮะ โรตีแบบชาเขียวมีด้วยเหรอเออต้องมาลองที่ร้านนี้นะฮะ ส่วน ของเราเนี่ย ส่วนที่ประทับใจที่สุดเนี่ย ประทับใจอีโรตี ที่ใส่ไข่นะฮะ เป็นเป็นโรตีแป้งบวกไข่ อันนี้คือแบบ work มากแล้วกินกับจุ่มนมนะ อันนี้คือฟินสุดเลยอันนี้ยกให้ห้าดาวเลยนะฮะ ส่วนกล้วยเนี่ย ถือว่าเป็นเมนูที่ปกติเราชอบมากที่สุด แต่ว่าเฮ้ย อันนี้คือสู้โรตีบวกไข่บวกนมไม่ได้ ก็ต้องยอมรับว่าเมนูนั้นเด็ดกว่าจริงๆนะฮะ ฉะนั้นอันนี้ก็ประมาณสี่ดาวแล้วกัน ส่วนไอ้ที่เหลือก็ถือว่าโรตีกรอบอะไรก็ก็เท่ากันแหละฮะ คือถือว่าแบบ อร่อยในแบบที่แป้งมันอร่อย แต่ว่าตัวโรตีเนี่ยถือว่า ก็เรื่อยๆกินเรื่อยๆนะฮะ โอเค ไม่แปลกใจทำไมคนร้านคนเยอะนะเต็มร้านเลยนะครับ เพราะว่า ร้านนี้อร่อยจริงนะครับ ให้ผ่านโรตีชื่ออะไรนะ บังบ่าว โอเคครับผมบังบ่าว มาลองกันได้นะฮะ นอกจากนี้เนี่ย โรตีบังบ่าวเนี่ยก็ยังมีอาหารอย่างข้าวหมกไก่อีกนะฮะ แล้วก็ยังมี เอ่อหมูสะเต๊ะอีกนะฮะ คือมีอีกหลายเมนูเลยที่เราวันนี้กินไม่ไหวแล้วเพราะว่าไปกินอีกไอ้ร้านอะไรอะครัวในหนังมานะฮะ ฉะนั้นก็ขอเอาเฉพาะโรตีที่จะรีวิวกันแล้วกันนะฮะ ส่วน ใครที่จะมาลองก็มาเองโดนเองนะฮะ เอาตามเมนูที่เราบอกก็ได้หรือว่าเมนูอื่นๆก็ได้มีเพียบเลยนะฮะ ก็ มาอาจจะต้องรอคิวนิดนึงเพราะว่าคนในร้านเยอะนะครับเนี่ยเยอะเลเวลนี้เลยนะฮะ โอเค แล้วนี่ก็คือบรรยากาศของร้านบังบ่าวนครศรีธรรมราชครับ แล้วพบกันในร้านต่อไปฮะ